เป็นช่างหัดซ่อมนะครับ ต้องขยันเรียนรู้นะครับ แล้วก็ ฝึกอ่าน schematic diagram ให้คล่องนะครับ ก็คืออันแรกเลย หัวใจสำคัญของการซ่อมนะคืออ่านวงจรนั่นแหละ ผมนะครับจะตื่นเช้ามาเนี่ย ผมจะมาอ่านไอ้เจ้า schematic diagram เนี่ยทุกวันเลย อ่านมันตั้งแต่นะครับไป block diagram นะครับว่ามันทำงานอะไรยังไงนะครับ ช่วงนี้ครับ ข้อมูลข่าวสารมันมากมายครับ ก็ไป search หาตาม YouTube ได้นะครับ หรือตาม Google ก็มีนะครับ มันกว้างครับ มันกว้าง ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปเฉพาะเจาะจงนะครับ กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ คุณสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับ อาจจะช้านิดนึงครับ สู้ครับ เชื่อผมเถอะ ผมก็ไม่รู้มาก่อน วันนี้นะครับ ก็มาบอกว่า ต้องอ่าน schematic diagram นะครับ แต่วันนี้ จะมาแนะนำเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง มันก็ ใช้นะครับ มันใช้อะ ถ้าคุณอยู่ใน วงการช่างนะถ้าซ่อมไอ้พวกมีอุปกรณ์ SMD นะ พวกอุปกรณ์ที่ว่ามัน วางกับแผ่นปริ้นน่ะ แต่แผ่นปริ้นสองหน้านะครับ มันจะมีพวกอุปกรณ์ SMD หลายตัวเป็น C เป็น R อะไรเงี้ย ถ้าแล้วมันจะมีขนาดของมันอยู่นะมีขนาดแล้วเราจะวัดมันได้ยังไงฮะเอาไม้บรรทัดไปวัดนะครับ มันก็ไม่เชิงอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามันใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับสำคัญมากเลยนะ เราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่า มันสัมพันธ์กันนะครับบางทีเราทำมันหายไปอย่างเงี้ยครับ ซ่อมๆไปเอาเครื่องเป่าลมร้อนเป่าแล้วมันหายไปอย่างเงี้ย ก็ต้องหามาใส่ เหมือนให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับ ช่างสงสัยไหมว่าผมเอาอะไรมาครับ แล้วไอ้พวกนี้มันเกี่ยวอะไรกันด้วย ครับ อันนี้คือมันเป็นเหมือนไม้บรรทัดนะครับ มันเป็นสแตนเลสนะครับ มันชื่อมันก็คือเวอร์เนีย เวอร์เนีย สำคัญมากสำหรับอุปกรณ์ SMD แล้วมันมาเกี่ยวข้องกับ อะไรยังไงใช่ไหมไม่เห็นจะน่าจะเกี่ยวข้องเลยเนาะ มาทำอะไร <laughs> อุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไม้บรรทัดพวกนี้ คือมันจะเอามาวัดขนาดนะครับ วัดขนาดเนี่ย บางตัวเนี่ยมันมีหน่วยเป็นมิลนะครับ พวกน็อตพวกอะไรเนี่ยคุณก็ต้องมาวัดนะครับ น็อต ที่ยึด ตัว motherboard นะครับ หรือน็อต ที่ นะครับยึดตัวโน้ตบุ๊กเนี่ย เขากำหนดไว้เป็นมิลนะครับ แต่อันนี้คือรุ่นหนึ่งครับ แต่ว่ารุ่นเนี้ย มันอ่านยาก มันอ่านยากนะครับ มันอ่านยาก ไว้สำหรับงานวัดทั่วๆไปครับ งานวัดหยาบๆไหน ก็อันนี้นะครับ ก็ไว้ครับงานวัดหยาบ แต่เนี้ยถ้าผมอยากให้มาใช้ไอ้ตัวดิจิตอลแบบนี้ครับ เป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นี่ พอวัดมาแล้วเนี่ย มันมีตัวเลขเลยนะครับ แล้วมันมีให้เลือกนะครับ เป็นนิ้วนะครับแล้วเป็นมิลนะครับ คุณลองทายซิว่าไอ้หน่วยวัดของ SMD เนี่ยนะครับ มันมีหน่วยเป็นนิ้วหรือเป็นมิลมันตัวเล็กๆนะครับ เนาะ ก็มิลครับช่างต้องเป็นมิลครับเพราะมันเล็กเพราะหน่วยมิลมันเล็ก มันไม่ใช่ครับ มันมีหน่วยวัดเป็นนิ้ว จริงๆ มันมีหน่วยวัดเป็นนิ้ว ไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยตัวพวก C SMD พวกเนี้ยนะครับ มันมีหน่วยวัดเป็นนิ้วครับ ตามมาตรฐานสากลเลยครับ แล้วเขาก็มาเขียนเป็นรหัส พวก นี่คุณอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะขยายนะ แต่พวก C R พวกนี้นะครับ ความกว้างความยาว เขากำหนดให้เป็นนิ้วครับ ไม่ผิดครับ ไม่มั่วด้วย บอกช่างมั่วบอกไม่มั่วครับ แล้วเขาเอาไอ้เจ้ารหัส ที่มันเป็นนิ้วเนี่ยครับ เอาเป็นการกำหนดค่า ขนาดของมันนะครับ ถ้าเราไปซื้อมาใส่มาเปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องเอาตามขนาดความกว้าง นะครับ ความยาวเท่ากับตัวเดิมหรือตัวที่เราทำหายไปนะครับ เพราะว่าถ้ามันร่วงไปปุ๊บคือหายครับ หาไม่เจอครับ ผมทำร่วงบ่อย บางทีถอดมามันติดป้ายหัวแรงหายไปเลยครับ ก็ต้องเอาค่าเดิมมาใส่นะครับ แล้วก็ขนาดเดียวกัน ขนาด ต่างกัน มันจะวางไม่ลงครับ วางลงยากตัวมันเล็กนะ เดี๋ยวมาดูนะว่าทำไมมันมีหน่วยเป็นนิ้วนะครับ หลายคนอาจจะสงสัย นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ไว้สำหรับ เป็นความรู้นะครับ เป็นความรู้พื้นฐานเลยสำหรับที่จะไปคุณไปเดินซื้อตามบ้านหม้อหรืออะไรเนี่ยที่จะไปสั่งเขาเนี่ยเขาจะถามคุณมารหัสเท่าไหร่ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้วว่า เวลาไปซื้อเนี่ยคุณต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ ไปซื้ออุปกรณ์ SMD เนี่ย คุณต้องเตรียมอะไรบ้างนั่นแหละครับ เดี๋ยวมาดูแล้วว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้นะมาดูนะครับ มันจะมีรหัสแบบนี้ครับรหัส 1206 0805 0603 ก็จะเขียนใน schematic diagram อย่างที่ผมเรียนท่านว่าเราต้องอ่าน schematic diagram ทุกวันครับ แล้วจะไปเห็นไอ้เจ้าตัวเลขพวกนี้ มันอยู่ข้างๆไอ้เจ้าตัว C ตัว R นะครับ 0603 หมายถึงอะไรนะ มันก็คือนะครับ ค่า ความมันเข้าจากความยาวขึ้นก่อน 0.0212 นะครับ 0.000 ไม่รู้แหละครับ 0 กี่ตัวไม่รู้นะ 12 มันจะลงท้ายด้วย 12 แล้วก็ 6 นะครับเนี่ยนี้ยาวตรงนี้นะครับ เข้าไปดูกันดีกว่านะครับ ตรงเนี้ย นะครับ มันจะ ยาวเท่ากับ 0.0012 อันนี้ก็ 0.0006 เป็นรหัสของเขาซึ่งมีหน่วยเป็นนิ้วแต่ว่าเขาก็ยังอุตส่าห์นะครับทำมาเป็น มิลให้นะครับเป็นมิลให้ แต่ว่าเราไปซื้อเนี่ย มันไม่มีขายแล้วครับไอ้ 3.1 1.6 อะไรเนี่ยเขาไม่รู้นะครับร้านค้าจะไม่รู้สมมติแล้ว1206เนี่ย รู้แล้วอันนี้ยาวขนาด12อันนี้06นะครับ เดี๋ยวมาลองวัดดูดีกว่าว่าเวอร์เนียมันไปสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ทีนี้มาดูนะครับในตัว motherboard C 2523ครับ C 2522 C 2521ตัวนี้นะครับ สมมุติว่า เราทำมันหายไป ครับ เราก็ไม่รู้ว่าค่ามันเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็สามารถไปดูใน schematic diagram ได้นะครับว่ามันขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็ ไปหามานะครับ ซึ่งมันจะขนาดของมันเนี่ยมันจะพอดีกับ แผ่นปริ้นเลยนะครับ ถ้าเล็กไปนะครับมันวางไม่ได้ครับตัวนี้มาใส่ตัวนี้มันใส่ไม่ได้นะครับ แล้วถ้าหากว่าเราใช้นะครับ เราจะวัดขนาดของมันนะครับ โดยดูจากขนาดตัวข้างๆเคียงนะครับ เห็นมันตัวมันเท่ากัน มันน่าจะขนาดเดียวกันนะแบบแต่ตัวนี้ขนาดมันเท่ากันนะครับ ก็ลองมาวัดดูนะครับว่ามัน เขาจะเอาหน่วยความยาวขึ้นก่อนครับตรงนี้เราใช้ตัว เวอร์เนียนะครับ ผมก็ต้องมาปรับ นะครับเป็น กดมาก่อนนะครับ มันเป็นนิ้วอยู่นะครับต้องเซตให้เป็นนิ้วแล้วก็ set zero มันด้วยนะครับ set zero ให้มันได้นะครับหลังจากนั้นเรามาวัดดู ว่ามันยาวเท่าไหร่ ผมก็ใช้วิธีวัดแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ประมาณเอานะครับ มันจะมีรหัส ตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ ประมาณ 0.055 นะก็คือ 0.5 นะหรือว่า 0.6 อะไรเงี้ย นะครับ ประมาณ 0.6 เพราะว่า 0.5 ที่มันเขาไม่มี ประมาณ 0.6 ประมาณนี้นะ 0.6 นะครับแล้วก็ ประมาณนี้ครับ 0.6 แล้วก็ตรงนี้นะครับเท่าไหร่ ถ้ามันมีเศษแล้วปัดขึ้นนะฮะ ได้ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ 0.3 ครับ 0.03 0.03 นะครับ มีเศษน้อยกว่า 5 ก็ปัดลง ก็คือ 0. ก็คือคัน รหัสของมันก็คือนะครับ 0603 0603 นี่นะตัวนี้นะ 0603 เนี่ย 0603 ขนาดมันนะครับ เนี่ย ประมาณตรงนี้นะครับ มันจะประมาณ 06 นะครับ ตรงนี้ เพราะ 07 ตัวมันจะใหญ่ไป เดี๋ยว set zero ใหม่ set zero เวลาเราไปนะครับ มันหายไปเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ดูขนาดมันได้ จากตัวข้างเคียง เพราะว่าเราทำหายเราจะย่อมรู้อยู่แล้วว่า มันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับเนี่ย6นะครับ 06 อันนี้ 03 0603 เพราะว่าอะไร บางทีนะ ผมไปซ่อมไอ้พวกระบบ power supply แบบ switching เนี่ย นะครับ แล้วเรารู้ว่าไอ้ตัวพวกเนี้ย R พวกเนี้ย อันนี้บท C นะ ถ้าเป็น R ก็เป็นพวก ตัวดำๆตรงนี้เนี่ย แต่บางค่าเขาก็จะเขียนไว้ แต่ว่าตัวนี้มันเล็กมากนะครับ มันเล็กมาก ดูซิว่า มันจะขนาดเท่าไหร่นะครับ เขาไม่ได้เขียนค่าไว้ แต่เราต้องไปดูใน schematic diagram นะครับ เนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 0.4 อันนี้คือ 0.4 0.4 0.4 ไป 2นะครับ 0.42 มันมีจริงๆนะ 0.42 เนี่ย โอเค เดี๋ยวลองไปเทียบดูนะครับว่า 0.42 มีจริงไหม นี่นะครับเนี่ย 0402 มันมีนะครับ เนี่ย ก็คือมันจะมีค่าความสัมพันธ์กับ ค่าที่เขาบอกเอาไว้นะ เห็นไหมครับ มันมีหน่วยเป็นนิ้วอย่างที่ผมเรียนท่านไว้ เห็นไหมครับเนี่ย 0.02 เข้าเอาเลข2มา แล้วตรงนี้นะครับ มันเป็น ค่าความกว้างของมันก็เลยเอาอะไร 01 เห็นไหม01 ตอนนี้เองครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อเอาเข้าหน่วยเป็นนิ้ว 06 นี่เห็นไหมครับ 03 จำแค่นี้ครับมันมีหน่วยเป็นนิ้ว ส่วนในพวกนี้มันก็คือเป็นค่าของมันที่เขาพิมพ์เอาไว้อันนี้มันตัวมันใหญ่มันก็เลย พิมพ์ได้นะครับ ก็ แนะนำครับเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับ ช่างนะครับที่ว่า ทำไมต้องใช้ เวอร์เนียด้วยนะครับ ก็ ซื้อติดโต๊ะไปเลยครับ ได้ใช้แน่นอน ครับเนี่ย แทบไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันต้องใช้อะสุดท้ายนะครับต้องใช้ ในการวัดนะครับ เราวัดด้านนี้นะครับอันส่วนทางด้านบนเนี่ย ทางบนที่มันเป็น แถบด้านบนนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้เขาไปวัดพวกรูในเขาจะไปทาบนะครับว่ามันกว้างเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนิดหน่อยครับก็อยากจะแนะนำ ส่วนนะครับ ตรงก้นมันมีเหล็กแหลมๆใช่ไหม มันมียืดมาตรงนี้ก็วัดได้นะ วัดความสูงนะครับเป็นวัดความสูงของเจ้าตัว C พวกใน C อิเล็กโทรไลต์นะครับ ผมก็จิ้มไปครับ มันได้เท่าไหร่นะ แต่นี่มันหน่วยเป็นนิ้วนะครับแต่ต้อง reset zero ใหม่ แล้วก็ปรับเป็นมิลครับแต่ไอ้พวก C เนี่ยมันมีหน่วยเป็นมิลนะครับถ้าไปซื้อเนี่ย ผมก็ลอง ปักลงไปดูนะครับ มา ก็นะครับ ความสูงว่ามัน8 มิลนะครับ8 มิล set zero เวลาไปซื้อนะครับบางทีเนี่ย สมมุติว่าตัว capacitor มันเสียหรือว่ามันค่ามันหายไมโครมันหายเนี่ย ครับเกิดจากการเครื่องร้อนกินกระแสนะค่าไมโครมันหายเนี่ย เราก็ต้องไปวัดนะครับว่ามันกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่นะครับ แบบนี้นะครับสำหรับตัว cap นะครับ capacitor ที่เป็นแบบอิเล็กโทรไลต์นะครับเราก็ไปหาซื้อกันนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเราเอาตัวสูงมาแล้วเราไม่รู้เนี่ยว่ามันสูงเท่าไหร่โดยไม่มีเวอร์เนียวัดนะครับ เราอาจจะเอาค่าตัวที่มันใหญ่กว่าเนี่ย มันใหญ่กว่าคือ สิ่งที่สำคัญก็คือขนาดนะครับถ้ามันใหญ่กว่าเนี่ยมันจะ ใส่ไม่ได้อะมันต้องพอดีของเขาเลยนะครับถ้าไม่งั้นมันจะล้นนะครับ มันก็ ใช้อะไรไม่ได้นะครับมันจะปิดประกอบไม่ได้มันใช้งานได้จริงแต่ประกอบไม่ได้นะครับ ก็ ลองหาซื้อดูไว้นะครับ ช่างหัดซ่อมครับ ได้ใช้แน่นอนครับ เวอร์เนีย ครับสวัสดีครับ